มันมีคนที่มีความหลากหลายด้านสาขาอาชีพมากมีความรู้รอบตัวเฉพาะด้านเขาอาจจะอธิบายว่าทำไมวัวมันออกลูกเป็นหัวเป็นคนมันเกิดผิดปกติทางอะไรอันนี้เป็นความท้าทายของสื่อเหมือนกัน
ครับแล้วทีนี้ที่บอกว่าคุณสุวิชัยบอกว่าเดี๋ยวนี้ถ้ามันยาวๆมากเนี่ยเขาไม่อ่านกันแล้วเขาอ่านกันแค่สั้นๆแล้วไอ้ความสั้นเนี่ยมันนำไปสู่ความลึกได้หรือเปล่าครับ
มันผมคิดว่าความสั้นไม่สามารถที่จะ ทำนำไปสู่ความลึกได้มากเท่าไหร่นะบางทีอาจจะทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในการตีประเด็นเรากำลังจะพูดถึง Twitter นี่คือการแค่ส่งสารข้อความแล้วคุณจะต้องไปดำเนินการสืบค้นว่า
อ่ะ ใช่ครับ
ไอ้ข้อความที่คือมันว่าเอาไปต่อยอดสมมติว่ามีการ Twitter ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรมีใครลาออกในครม.วันนี้คุณต้องไปเช็คตรวจสอบว่ามันจริงเท็จประการใดนี่เป็นหน้าที่ของเป็นนักข่าวมืออาชีพที่จะต้องทำหน้าที่ตรงนั้นจะถามว่ามีความลึกไหม ผมยังไม่เห็นว่า Twitter มีความลึกนะ เลยเป็นแค่แบบเคาะๆกันไปพูดคุยโต้ตอบแลกเปลี่ยนข้อมูลกันมากกว่า
อืม
ไม่ หนังสือผมคิดว่าสื่อที่เป็นพวกทีวีหนังสือพิมพ์ ควรจะให้ความลึกมากกว่าถ้าอยากจะทำให้มีความลึก
ครับครับอาจารย์ป้อมแล้วครับรู้สึกยังไงฮะความลึกกับการสื่อสารผ่านสื่อใหม่อาจจะเป็น Twitter ก็ได้ Facebook ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันลึกมันตื้นหรือมันยังไงฮะช่วยวิพากษ์วิจารณ์ให้ฟังหน่อยครับ
คือจริงๆมันก็ไม่มีทางลึกอยู่แล้วนะภาษาที่ถึงจะบอกว่าชิ้นส่วน
มันไม่มีทางลึกเลยเหรอฮะ
มันไม่มันเป็นมันอย่างนี้มันเป็นชิ้นส่วนสั้นๆน่ะมันก็ ย่อยๆไปก็ถ้ามันจะเขียนอะไรสั้นๆแล้วลึกได้ว่าคุณต้องมีพื้นความรู้นั้นก่อนแต่ฉันคิดว่าจริงๆอ่ะให้เข้ากับเรื่องว่าผู้รับสารเนี่ยนะ คือจริงๆดิฉันว่าเราควรจะห่วงผู้ทำสื่อมากกว่าผู้รับสื่อนะ ดิฉันคิดว่าผู้รับสื่อนะเขาเท่าทันนะนอกจากพวกคุณเองนะพวกนักศึกษาเนชั่นนะจะรู้สึกว่าใต้พอแล้วชีวิตฉันแค่นี้อ่านที่เป็น fragment ย่อยๆไปฉันก็ชีวิตพอแล้วอันนี้ก็เรื่องของคุณนะแต่ดิฉันเชื่อว่า ในที่สุดแล้วพวกคุณทนไม่ได้หรอกชีวิตพวกคุณแห้งแล้งมากเลยอ่ะ คุณจะอยู่ยังไงเนี่ยชีวิตเนี้ยชีวิตฉันมีเรื่องอะไรว่ามีอันนี้ลอยมาเป็นสองประโยคมีเรื่องดาราลอยอีกสองประโยคมีเรื่องนักการเมืองอีกสองประโยคเออมันไม่ไหวแล้วมั้งชีวิตนะนี่ก็ห่วงคนทำสื่อมากกว่าคนรับสื่อคนรับสื่อก็ เดี๋ยวยกตัวอย่างสั้นๆนิดหนึ่งนะคือ แป๊บนึงตอบคำถามนี้ก่อนคือใน Facebook นะมันดีกว่า Twitter ดิฉันถึงชอบ Facebook ส่วนตัวนะมากกว่า Twitter เพราะ Twitter ส่วนใหญ่มันก็เมาส์มอยอ่ะพูดง่ายๆเป็นการพัฒนาสำนวน นะ พัฒนาสำนวนลงไปเมาส์มอยมากนะ Twitter นะแต่ Facebook มันยังมีคอนเทนต์นะแล้วก็ไอ้ที่ลึกๆเนี่ยบางทีคุณก็ตัดย่อยมาแปะไปสักประมาณ10 status ก็ได้แล้วเดี๋ยวคนเขาอ่านต่อๆกันนะเขาก็จะเรียนรู้เองในสมองคนยุคคุณนะก็เอาไอ้ fragment ต่างๆมาเรียงๆเข้าไปโอเคกันนี้กำลังพูดเรื่อง อิสลามออกกฎใหม่ใช่ไหมรัฐอิสลามออกกฎใหม่แบบว่า ยังจนพศนี้นะเดี๋ยวจะต้องมีการต่อต้านจำกัดผู้หญิงให้เรียนแค่ไม่กี่วิชาผู้ชายให้เรียนไม่กี่วิชาเขาห้ามผู้หญิงในรัฐศาสตร์เป็นต้นนะและห้ามผู้ชายเรียนปรัชญาแปลกดียังไม่ทราบเหตุผลนะแต่เป็นอย่างนั้นนะตอนนี้ก็น่าสนใจแต่ว่ามันจะลึกยังไงก็แปลว่าคนที่ทำข้อมูลมาก็ต้องค่อยๆทำมาให้เราตั้งคำถามใช่ไหมทีนี้คนรับสื่อยุคนี้รับยังไงเห็นบอกว่าคุณต้องอ่านเยอะไงคือถ้าหากคุณไม่อยากถูกหลอกคุณก็ต้องอ่านเยอะอ่ะเพราะไม่งั้นคุณก็จะกลายเป็นอีบ้าที่ประเภทอะไรนะข่าวเอาลูกหมาเป็นเหยื่อตกปลาฉลามอ่ะตั้งแต่ปี 48 โอ้โหพระเจ้าช่วยด้วยนะมาทำ competition ออนไลน์ดิฉันเนี่ยปวดตับนะมันตั้งแต่ปี 48 คุณต้องไปเช็คพอเห็นปุ๊บคุณต้องฉุกใจว่าเฮ้ยมันใหญ่ข่าวใหญ่ค่ะที่มันไม่มีใครออกข่าวเลยอ่ะ
อืม
ไม่มีการเดียนไม่มีอะไรเลยอ่ะมันอยู่แบบเนี้ยนะฝรั่งเศสอะไร อังกฤษเอ๊ะมันยังไงคุณต้องไปย้อนเช็คพอเช็คจริงคุณถึงค้นพบว่าอ๋อมันมีอยู่จริงใน YouTube ในวันปี 48 แล้วก็ไม่ได้ทั้งเกาะทำแบบนี้เป็นต้นใช่ไหมคะเนี่ยค่ะแต่ว่าถ้าคุณไม่สนใจคุณก็แชร์ตามๆไปในที่สุดคุณก็เขาเรียกอะไรคะโดน
ครับ
ตอกหน้าหงายเองเขาก็จะด่าอีนี่โง่โง่แชร์ไปไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเลิกไปเอง
เดี๋ยวพี่ชูเนี่ยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายนิวมีเดียของ MBC ด้วย สื่อใหม่ มันให้ความลึกความลุ่มลึกหรือว่าความตื้น ยังไงฮะแล้วเราเลือกใช้สื่อยังไง
จริงๆมันไม่ใช่สื่อให้ความลึกนะมันอยู่ที่คนส่งสารให้ความลึกผ่านสื่อ ใช่ไหม
เป็นผู้ส่งสาร
ผู้ส่งสาร
ให้ ความลึกผ่านสื่อ
สื่อเป็นเครื่องมือในการส่งสารแต่จะส่งสารแบบเชิงลึกหรือส่งสารแบบความเร็วเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับเราเป็นคนส่งว่าเราจะส่งแบบไหนใช่ไหมคะแต่ว่าพอดีว่ามันเกิดขึ้นมาในยุคของโซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นยุคของความไวคนก็เลือกที่จะใช้ การสื่อสารในโซเชียลมีเดียส่งเฉพาะในเรื่องของความไวแต่ปราศจากความลึกถูกไหมฮะอันนี้เราเข้าใจตรงนี้ก่อนนะคะแต่ถามว่าโซเชียลมีเดียทำความลึกได้ไหมได้มีวิธีการหลากหลายมากมายที่คุณจะทำให้
ครับ
message หรือว่าข้อมูลที่คุณต้องการส่งนั้นทำให้เกิดความลึกคุณสามารถใช้ YouTube คุณสามารถใช้เว็บไซต์ในการที่จะบอกเล่าเรื่องราวที่มันมีความลุ่มลึกมากกว่าการส่ง message แค่140ตัวอักษรออกไปเพียงแต่ว่ามันมีกระบวนการของคุณเท่านั้นว่าคุณจะเลือกส่งแบบไหนคุณจะชักจูงหรือคุณจะนำพาคนที่รับสารของคุณเนี่ยเข้าไปสู่ความลุ่มลึกของคุณได้อย่างไรนะคะอันนี้มันเป็นเทคนิคหรือว่ากลยุทธ์ในการนำเสนอข่าวสารของคุณมากกว่าแต่ว่าไอ้อุปกรณ์พวกนี้หรือว่าพวก
ครับ
มีเดียพวกสื่อพวกนี้มันมีไว้ให้คุณหมดแล้วแล้วแต่ว่าคุณจะเลือกใช้แบบไหนมากกว่ากัน
ครับ
นะคะ
ผมสนใจตรงนี้ให้เดี๋ยวกลับมาที่เรื่องผู้รับสารเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก่อนหน้านั้นเราพูดกันถึงว่าที่มันเกิดเหมือนเป็นจะเป็นข้อเสียของโซเชียลมีเดียยุคนี้นะครับ ก็ ทีนี้มันมีอยู่ประโยคนึงที่บอกว่ามันทำให้เกิดพฤติกรรมรวมหมู่ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียของการใช้โซเชียลมีเดียของผู้รับสารที่ทำให้ผู้รับสารเนี่ยสามารถที่จะเกิดพฤติกรรมรวมหมู่เมื่อเจอสารสารหนึ่งที่ไปกระตุ้นเขาเนี่ยครับ
คือ
ตรงเนี้ยจะวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าให้ความเห็นยังไงดีฮะแล้วควรจะเป็นเรื่องที่ต้องระวังไหม
ต้องระวัง จริงๆแล้วมันต้องระวังนะคะเพราะว่า พฤติกรรมที่มันมีลักษณะของการแพร่กระจายข้อมูลข่าวสารอย่างรวดเร็วเนี่ยด้วยการแชร์การกดไลค์หรือว่าการส่งต่อต่างในรูปแบบวิธีการต่างๆเนี่ยมันจะทำให้เกิดความอารมณ์ความรู้สึกร่วมได้อย่างรวดเร็วนะคะเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นสื่อเองเนี่ยเราเป็นในถามว่าความเป็น gatekeeper ในนักสื่อสารมวลชนเนี่ยยังอยู่ไหมยังอยู่นะคะแต่ต้องทำให้มันเพิ่มมากขึ้นนะคะการที่ถามว่าเราจำเป็นไหมที่จะต้องทำให้เกิดพฤติกรรมรวมหมู่ในกลุ่มคนจริงๆแล้วไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าเรานำเสนอข้อมูลข่าวสารที่มันถูกต้องแต่จะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นนั้นอยู่ที่ตัวบุคคลที่เป็นผู้รับสารมากกว่าว่าเขารู้สึกยังไงกับ
ครับ
ข้อมูลข่าวสารที่เราส่งไปถ้าเขารู้สึกว่ามันมีความสำคัญมากมันมีความรู้สึกว่า ไม่ได้ฉันต้องแชร์ออกไปแล้วถ้าเขาแชร์ออกไปมากเท่าไหร่เนี่ยไอ้พฤติกรรมเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นเร็วเท่านั้น
ครับ
นะคะลองสังเกตดูก็ได้มันก็เหมือนกันนะคะอย่างเวลาที่คุณเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ชุมนุมอะไรต่างๆเวลาที่ คนที่ขึ้นไปไฮปาร์คหรือว่าขึ้นไปอยู่บนเวทีเนี่ยแล้วพูดออกไปเนี่ยด้วยการกระตุ้นด้วยการปลุกเร้าเนี่ยเราจะเกิดความรู้สึกร่วมขึ้นมาทันทีใช่ไหมคะ
อืม ครับ
คล้ายกันเลยค่ะเหมือนกันเลยแต่ว่าเพียงแต่ว่าวิธีการกระบวนการของการส่งสารในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันแตกต่างกันมันไม่ใช่ลักษณะของการส่งที่เป็นลักษณะ direct แบบตัวต่อตัวแต่มันเป็นการส่งไป1 one to many
อืม
ใช่ไหมคะมันส่งไปเยอะมากแล้วมันส่งออกไปแล้วมันแพร่กระจายไปได้อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นเราเองในฐานะที่เป็นผู้ส่งสารเนี่ย
ครับ ครับ
จะต้องระมัดระวังในเรื่องของข้อมูลเป็นอย่างยิ่งอย่างที่อาจารย์นิตินันบอกว่าไอ้เรื่องหมาที่ เอาไปเป็นเหยื่อล่อปลาฉลามคมชัดลึกเอามาลงหน้าหนึ่งถูกต้องป่ะ ถ้าไม่เช็คข่าวหรือแม้แต่เรื่องของไอ้สมัยก่อนที่มี อะไรนะไอ้ที่ลดไข้อ่ะไอ้แผ่นลดไข้อ่ะใช่ไหมคะพอถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อ
มันก็อาจจะเป็นเรื่องแบบว่าไม่ได้เป็นข่าวแพร่ออกไปอย่างรวดเร็วแต่ปรากฏว่าพอมันไปอยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วทุกคนมันตื่นตระหนกอ่ะ
ครับ
ไอ้เรื่องอย่างเงี้ยทุกคนตื่นตระหนกโหเฮ้ยแบบว่าเกิดปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นแล้วแบบแพร่ลงไปในอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ถ้าหนังสือพิมพ์หรือนักสื่อสารมวลชนไม่เช็คข่าวให้ดีไม่ตรวจสอบให้ดีก็กลายเป็นเรื่องของอะไรนะตอนนั้นเป็นเอเลี่ยนหรือว่าเป็นไสยศาสตร์อะไรมากมายเห็นไหมคะเรื่องมันบิดไปทันทีเลยนะ
ครับ
และนี่คือการใช้ความเร็วที่ไม่ถูกต้องไงคะ
อันนี้คือในฐานะผู้ส่งสารและผู้รับสาร
ก็ผู้รับสารเองอะแหละเป็นคนที่ทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ไง
อ๋อ
ถูกป่ะเพราะว่า มันเกิดทั้งคู่จริงแล้วจริงทั้งคู่คือว่าไอ้คนเป็นผู้ส่งสารเนี่ย
ผมจะแยกไม่ออกแล้ว
มันก็ไม่วิเคราะห์มันก็ไม่ตรวจสอบมันก็ไม่ recheck ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็จับส่งออกไปด้วยความที่ว่าฉันอยากเป็นเจ้าแรกที่ฉันส่งเรื่องนี้ออกไปก่อนฉันอยากเป็นคนแรกที่เป็นคนรู้เรื่องนี้ฉันก็รีบส่งออกไปพอไม่เกิดการตรวจสอบปุ๊บคนที่รับสารก็ไม่ใช้เหตุผลไม่ใช้อะไรเลยส่งมาปุ๊บตกใจอุ้ยตื่นเต้นมากเลยทำไมเกิดเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นฉันรีบแชร์ออกไปปุ๊บเนี่ยแหละมันก็จะเกิดสิ่งที่เป็นลักษณะเหมือนไฟลามทุ่งไปทันทีเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องพวกนี้คนที่เป็นจริงๆแล้วต้นตอข่าวสารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่คุณจะต้อง ดูแลและตรวจสอบให้ถูกต้องมากที่สุดก่อนที่คุณจะทำให้เกิดปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นในโลกของโซเชียลมีเดียหรือว่าชุมชนขนาดใหญ่จนกระทั่งกลายเป็นเรื่องลามระดับประเทศอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาไงคะ
อาจารย์ครับจะทำยังไงให้ไฟมันไม่ลามทุ่งดีครับในสมัยยุคสมัยเนี้ยครับ
โอ้ คุณไม่ต้องคิดเรื่องอื่นนะคะที่รักทั้งหลายค่ะฝนตกแค่นี้ค่ะดราม่าดราม่านะคะประเทศไทยค่ะประเทศไทยของเราดราม่ามากค่ะโซเชียลดราม่าค่ะดิฉันกลุ้มใจมากค่ะฝนตกนิดเดียวจะตายกันทั้ง Facebook นะคะโอ๊ย
กดไลค์หน่อย
แม่จริงๆเลยนะคะอยุธยาต่างจังหวัดก็ไม่คนกรุงเทพก็ไม่เคยไปอยู่นะคะต่างจังหวัดเห็นอะไรคะน้ำป่าหลากวันนี้เดี๋ยวอู้มันตายแล้วท่วมจะต้องท่วมเป็นปีนะคะแต่นี่กลุ้มใจ
ครับ
คือไม่ใช่ค่ะมันกลับไปที่เดิมอ่ะจริงๆแล้วโจทย์วันนี้ มันจริงๆแล้วเชิญคนทำสื่อมาคุยนะคะผู้รับสื่อเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยตรงแต่ประเด็นหนึ่งก็คือที่ฉันพูดนะคะดิฉันก็ยืนยันนะคะว่าจริงๆแล้ววิธีมองโลกยุคใหม่ของเราอะคือเราจะต้องมองเยอะกว่าที่เราจะแยกเป็นส่วนๆเพราะจริงๆแล้วผู้รับสื่อกับคนทำสื่อมันเป็นชุดเดียวกันจริงๆเพียงแต่ประเด็นที่คุณต้องทำให้ความเข้าใจให้ชัดก็คือว่า
อืมอืม
ผู้ทำสื่อ แบบที่เป็นองค์กรบริษัทสื่ออย่างเรานี่แหละ ที่เป็นธุรกิจนั่นแหละที่เป็นสื่อกระแสหลักนั่นแหละที่จะต้อง ทำยังไงถึงจะอยู่ในโลกสื่อสมัยใหม่ที่เปลี่ยนแปลงไปได้มากกว่านะคะส่วนผู้รับสื่อที่ฉันพูดตอนต้นว่า โดยเฉลี่ยเนี่ยเน้นเห็นว่ามันก็แค่บอกว่าเราก็ตื่นเต้นดราม่าให้น้อยหน่อยนะใช่แบบสมัยนี้คือถ้าเราตระหนักดีเราก็จะดราม่าน้อยหน่อยแต่ความจริงมันเป็นเรื่องห้ามยากเพราะมนุษย์เนี่ยมันมีพื้นฐานเกิดมาดราม่า ขอให้เราได้ดราม่าเข้าไว้นะ ตั้งแต่เกิดขอให้ได้ดราม่าเข้าไว้มาม่าอ้วนเวอร์นะวื้อวื้อนะขอให้ทำเข้าไว้นะจะมีความสุขแต่เนี่ยก็ ยังมั่นใจในความเป็นมนุษย์ไงว่าในที่สุดแล้วมนุษย์เองอะที่จะรับความดราม่าตัวเองไม่ไหวมันเยอะเข้าไปมันก็เหนื่อยคุณ
อืมครับ
มันเหนื่อยมันจะระงับไฟลามทุ่งมันต้องระงับด้วยสื่อมากกว่าที่คนรับสื่อนะ
อืมครับ
หรือว่าคนรับสื่อที่คนทุกคนที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น gatekeeper ของตัวเองอะ citizen reporter ทั้งหลายอะก็ต้องหัดระงับมาม่าของตัวเองมาใส่ยำยำไวๆไปบ้างก็ได้อะไรเงี้ยนะ
ครับ
instead มาม่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจารย์ชาลีว่าไงคะมีไหมคะ
ครับครับอ่ะบกครับ เสริมอาจารย์ป้อมอะครับว่าทำยังไงให้มัน
อ๋อ
ไฟไม่ลามทุ่งอะไรอย่างเงี้ย
มันอยู่ที่จริงๆแล้วถ้าจะช่วยได้นะผมก็คงหยุดไม่ได้หรอกแต่อาจจะพวกเรานี่แหละช่วยกันได้นะผมปัจจุบันในการแสดงความคิดเห็นหรือว่าในแง่ที่อาจารย์ป้อมบอกว่าเป็นดราม่าเนี่ยมันก็จะอยู่ในมุมใดมุมหนึ่งมุมนี้ก็จะมอง ต่างกันถ้ามุมนี้เชียร์ฝ่ายนี้ก็จะมองว่าถูกทำอะไรก็ถูกมุมนี้ไม่เชียร์ก็จะมองว่าทำอะไรก็ผิดไปตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติในการแสดงความคิดเห็น ในยุคเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นที่ ประชาธิปไตยอนุญาตให้เยาะเย้ยถากถางเสียดสีได้ <laughs> ไม่ผิดกติกา <laughs> หรือเปล่าหรือผิดกฎหมายหรือเปล่านะครับแต่ว่าในความเป็นจริงของเราที่อยู่ในวงการ ปีหนึ่งปีสองนี่เรียกตอนนี้พอเรียนนิเทศศาสตร์เรียนวารสารเรียกว่าอยู่ในวงการสื่อสารมวลชนแล้วนะครับ เราอย่าลังเล หรือว่าทำเป็นมองข้ามไม่รู้นอนรู้หนาวกับความคิดเห็นหรือเรื่องหรือข่าวหรือปรากฏการณ์อะไรที่เราคิดว่ามันขัดกับความรู้สึกของเรา มันขัดกับหลักจริยธรรมศีลธรรมอย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นคัดค้านขอให้กล้านะครับอันนี้ผมว่าช่วยได้ผมยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณที่อยู่ในถ้าคุณเชียร์ดาราคนนี้ ก็จะมองว่าดาราคนนี้เป็นเทพทำอะไรไม่ผิดเลยนะครับอาจจะมี อะไรผมยกตัวอย่างไม่ได้พาดพิงใครนะอย่างเช่นไปเมาเหล้าแล้วก็ถูกตำรวจจับนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีกลุ่มคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับดาราคนนี้จะออกมาเชียร์ว่าไม่อะไรก็ยังไงก็ถูกใจอันนี้ให้กำลังใจไม่เป็นไรแต่บอกว่า ทำไม่ผิดเลยอย่างนี้เป็นเรื่องปกติอะไรก็อันเนี้ยถ้าเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่ามันขัดกับพวกเราคือพยายามจะลากไปให้ถูไถสีข้างถลอกให้แดงให้ได้ว่าไม่ผิดถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยขอให้ช่วยกัน พูดช่วยกันแสดงความเห็นว่าไม่ถูกต้องเราคิดว่าอย่างนี้อย่างนี้ทุกๆเรื่องนะทุกๆเรื่องผมคิดว่าอันนี้จะช่วยได้จะช่วยได้มากเลย
เราพูดถึงต่ออาจารย์ป้อมเลยเสริมฮะ
คือที่ว่าประเด็นอยู่ตรงนี้นะนี่ก็ขอพูดซีเรียสนะจะไม่ทำเป็นเล่น คือที่ดราม่าตะกี้นะคะไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองนะไม่ใช่เรื่องการเมืองเลยน้ำท่วมเนี่ยไม่ใช่เรื่องการเมืองในแง่นี้นะคะแต่หมายถึงว่าคนเราบางทีเนี่ยคำว่าดราม่าคือคุณคิดตกใจเกินเหตุอะคือแค่ฝนตกเนี่ยเห็นเมฆฝนบนท้องฟ้าเนี่ยแต่ก่อนนี้เขาไม่ใช้โซเชียลมีเดียเขาไม่ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปนะคะดิฉันนั่งอยู่ห้องริมกระจกเดี๋ยวนี้ตั้งแต่น้ำท่วมปีที่แล้วพอฟ้าตั้งเขาทะมึนมาน้องๆนอกห้องวิ่งกรูเข้ามากันแบบ5 คน 6 คนวิ่งก็ถ่ายรูปถามทำอะไรอ่ะถ่ายรูปเมฆกลัวฝนตกน้ำท่วมกรุงเทพมา เงี้ยอันนี้ที่เรียกว่าดราม่าทีนี้ก็แปลว่าอะไรสิ่งที่สอดคล้องที่คุณชาลีพูดแต่ว่าบก.ชาลีไม่ได้ ลงไปในคำนี้ ประเด็นสำคัญนะที่จะลดอาการไอ้ไฟลามทุ่งของคุณได้เนี่ยคือ fact
ความจริง
ความจริงถ้าพูดในเชิงปรัชญามีหลายชุดคุณประเด็นคือข้อเท็จจริงอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นอย่างไรเนี่ยคุณจะต้องเอาสิ่งนี้ลงไปยันกัน คืออย่างที่พูดว่าเรื่องน้ำท่วมอย่างเงี้ย มันจะต้องไปยันว่าตกลงจริงๆแล้วน้ำเหนือมันไหลบ่าลงมามันมีปริมาณเท่าไหร่ยังไงไอ้อุโมงค์มันส่งน้ำรับน้ำไงไม่ใช่เอาแต่ด่ากันใหญ่คือทั้งหมดคุณต้องเอาแฟกต์ไปยันประเด็นคือเราสังคมไทยเนี่ย มันต้องสร้างอะไรใหม่เยอะแต่ที่ก็หวังว่าจะสร้างนักศึกษาปี1ปี2ได้ที่เนี่ยนะคะ สร้างนี่ไม่ใช่การครอบงำไม่ใช่อะไรเลยคำว่าสร้างก็คือว่าสร้างลักษณะการคิดที่มีเหตุมีผลมีตรรกะ คำว่าตรรกะก็คือว่าการเห็นเมฆอยู่บนฟ้าเนี่ยการในเดือนนี้ยังไงฝนมันก็ตกครับผมเดือนนี้ นะคุณจะให้แดดออกเหรอครับมันไม่มีอะครับมันไม่ใช่หน้าร้อนนะครับเพราะฉะนั้นมันมีเมฆฝนก็ต้องมีฝนนะครับ มันมีถนนแทนคลองมันก็ต้องมีน้ำขังบ้างล่ะครับนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรประมาณนี้คือนี่คือ fact
ครับ
ทุกเรื่องมันหมายความว่าใส่ fact เข้าไปเยอะๆแล้วคุณก็จะมองเห็นทีนี้ในเรื่องการเมืองเนี่ยนี่ก็เห็นไม่ตรงกับบก.ชาลีนิดนึงคือไม่ใช่ค่ะไม่ตรงในแง่ no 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 ยกตัวอย่างไม่ไอพูดว่า ในแง่ของเสรีภาพทางความคิดน่ะดิฉันสนับสนุนเรื่อง free speech แต่มันก็ยังเป็น question free speech and hate speech มันเป็นสิ่งเดียวกันไหม หรือว่า free speech เนี่ยเสรีภาพในการพูดเนี่ยแปลว่าคุณบอกว่า ด่ากันหยาบๆก็ได้อันนี้ทุกฝ่ายในโลกนี้ที่โกรธกันและโดยลักษณะการคิดแบบเดิมนะคือฉันต้องด่าและกดอีกฝ่ายให้ต่ำเพื่อฉันเอาชนะ มันก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะเพราะอะไรเพราะถ้าหากว่าเราบอกว่าก็ด่ากันไปเถอะเป็นธรรมชาติด่ากันไปด่ากันไป cheer up ด่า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 สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือสิ่งที่คุณพวกคุณไม่เจออะไรสักคนแต่ดิฉันน่ะเจอคือเหตุการณ์6 ตุลานะคะไม่ใช่16 ตุลานะคะที่รัก6 ตุลา19
ก็นานอยู่นะครับ
ไม่ดิฉันจะบอกว่าไม่มีใครในห้องนี้เจอไงไม่ได้อาจารย์จักริดก็ไม่เจอ
ครับ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ 6ตุลา
ดิฉันเจอคนเดียวไง
6อ๋อ
มันไม่ได้ยาวเลยในแง่ยาวในแง่ที่ว่ามันไม่มีมูลเหตุอะไรเลยที่จะทำให้มนุษย์จะต้องลุกขึ้นมาฆ่ากันขนาดนั้นไง แต่เพียงเพราะไอ้ไฟลามทุ่งไงที่บอกว่าเฮ้ยมีไอ้พวกนักศึกษาเฮงซวยอ่ะมันเอายวนมาอยู่ในอุโมงค์ธรรมศาสตร์มีอาวุธด้วยมันจะล้มเจ้ามันจะทำลายชาติ ก็แค่นี้ก็ฆ่ากันตายได้แล้วไง แล้วไอ้ที่มันเหลืองแดงมันตีกันเนี่ย ฮะเหลืองก็เจ็บแดงก็เจ็บเนี่ยมันก็ไอ้เพราะแบบนี้ไงเพราะไอ้อีกฝ่ายมันเลวไงก็ด่ากันเข้าไปสิก็ตีเข้าไปไอ้สื่อแดงมันก็ลงแต่ภาพแดงเจ็บไอ้สื่อเหลืองก็ลงแต่สื่อภาพเหลืองเจ็บนี่ไงคือความไฟลามทุ่งแบบที่ว่าฉันมีเสรีภาพจะคิดยังไงก็ได้โดยไม่ใช้ fact ไง แดงเหลืองที่ตีกันล่าสุดถ้าคุณเป็น fact เนี่ย มันก็คือมีทั้งภาพเหลืองถูกตีแดงถูกตีมันถูกตีทั้งคู่มนุษย์มันโกรธกันทั้งคู่ เพราะสิ่งที่ทำก็คือต้อง question ว่า fact ก็คือให้มันต้องโกรธกันขนาดตีกันเลยเหรอวะแค่นี้เป็นต้นไง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเอ๊ะตีเข้าไปหรือเป็นสื่อก็บอกอุ้ยสะใจตบตีซะมันสมน้ำหน้ามันก็ไม่ได้นะ เท่านี้แหละค่ะประเด็นน่ะ
โอเค พี่ชูจะเสริมอะไรอาจารย์ป้อมไหมฮะ
ก็จริงๆแล้วก็เห็นด้วยหมดนะคะ แต่ว่าก็คือย้อนกลับมาในฐานะผู้รับสื่อนิดนึงแล้วกันจะได้ตรงประเด็นของพวกเราก็
<laughs> ครับ
อย่างที่บอกนะคะก็คือว่าจะต้องมีเหตุและมีผลมากขึ้นนะคะในการที่จะเข้าสู่โซเชียลมีเดียจริงๆโซเชียลมีเดียกับสังคมปัจจุบันทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันหรอกนะคะมันก็โซเชียลมีเดียคุณก็รวมกันเป็นสังคมมนุษย์เป็นสัตว์สังคมคุณก็ไปอยู่ในสังคมของโลกออนไลน์เวลาคุณอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงคุณก็อยู่ในสังคมของพวกคุณมันก็เหมือนกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันเหมือนกันเพียงแต่ว่าไอ้ตัวเทคโนโลยีเนี่ยมันเข้าไปช่วยเสริมความเร็วความแรงให้มันไปได้อย่างรวดเร็วมากกว่า
ครับ
เท่านั้นเองนะคะอย่าไปคิดว่าแบบโอ้โหแบบว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันแบบทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่จริงๆแล้วมันเหมือนกันหมดแล้วค่ะเพียงแต่ว่าท้ายที่สุดกลับมาที่ basic ก็คือตัวตนของพวกเราเองนี่แหละนะคะ ใช่ไหมคะตัวตนของพวกเราเองเนี่ยแหละค่ะแล้วจริงๆในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่มันทำให้พวกคุณสามารถที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงออกไปได้มากกว่าการพบปะกันซึ่งหน้าการพบปะกันซึ่งหน้าเนี่ยคุณอาจจะไม่แสดงตัวตนที่แท้จริงออกไปนะคุณอาจจะมีแบบ
ใช่ ครับ
สังคมมีอะไรของคุณเนี่ยที่คุณจะต้องปกปิดตัวตนของคุณที่แท้จริงแต่เวลาคุณเข้าไปอยู่ในโซเชียลมีเดียนั่นแหละตัวตนของคุณที่แท้จริง
อืม
ค่ะ
สั้นๆนะคะแป๊บเดียวขออนุญาตประกอบสั้นนิดเดียวเลยค่ะคือจะบอกว่าด้านดีที่มีมีจริงแต่สิ่งหนึ่งจริงๆด้วยอ่ะให้เข้ากับหัวข้อเลยสิ่งที่พึงระวังนะคะ ประเด็นปัญหาของโซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือที่มันไวแล้วมันทำให้การรับรู้ในสมองของพวกคุณน่ะซึ่งอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านยังไม่ได้ปรับธรรมชาติยังไม่ได้ปรับสมองพวกคุณ ในช่วงการเปลี่ยนผ่านในสมองแต่เดิมมาเนี่ย จะต้องเรียนรู้อะไรนานๆเยอะๆในที่สุดแล้วสมองพวกคุณในวันนี้ มันจึงเกิดปัญหาเรื่องของการแตกย่อยเป็นชิ้นๆและไวต่ออารมณ์ด้วยเหตุว่า สมองส่วนหน้าจะคิดได้อย่างมีเหตุผลมันต้องมีชุดข้อมูลเยอะมากเมื่อชุดข้อมูลไม่เข้าไปอยู่ในหัวคุณเลยนอกจากชิ้นส่วนอันแตกย่อย ความรู้ความคิดและการตัดสินใจของพวกคุณจึงเป็นภาพของการแตกย่อยทั้งหมดไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันที่เป็นแก่นเป็นสารเนี่ยคือสิ่งที่พึงระวังค่ะ
ไปที่บก.ชาลีครับสุดท้ายแล้วครับ
ครับ
ผู้รับสารต้องปรับตัวหรือว่าระมัดระวังอย่างไรตะกี้อาจารย์ป้อมเขาให้บอกว่าจะต้องมีชุดข้อมูลที่มากพอแล้วตอนนี้มันทำให้ด้วยความที่มันแตกกระสานซ่านเซนทำให้การตัดสินใจมัน
อ๋อ
การชั่งใจหรือว่า
ใช่ใช่
ความเชื่อถืออารมณ์มันมีเกิดมากขึ้นต้องระวังอย่างไรครับ
จริงแล้วทางพุทธศาสนาก็บอกไว้แล้วนะฮะความไม่เชื่อ10ประการเลยนะพี่ป้อมอะไรนะ กาลามสูตรมี10ประการที่เราไม่ควรจะเชื่อเชื่อเพราะอะไร
โยน ครับ
ผมจำไม่ได้หรอกแล้วจำเขามาอีกที อันนี้ก็เป็นหลักที่นำมาใช้ได้นะแต่จะไม่ใช่ อันนี้คือเห็นแล้วแชร์เลย เพราะชอบ ไม่ได้ชอบปรมาสูตรนะชอบคนที่เอามาแชร์ อันนี้คือ สมมติว่าคือ ในโซเชียลมีเดียเนี่ย ในฐานะที่เราเป็นผู้รับสารเนี่ยเราจะเห็นว่ามีผู้นำกระแส ผู้ตามกระแสผู้ชี้นำอะไรต่างๆนานาเนี่ยบางที มีคน follow เยอะมีคนที่อยู่ในแฟนคลับของเรานะฮะเยอะแยะมาก เวลาเราก็ไปอยู่กับกลุ่มเขานะครับเวลาเขาจะพูดอะไรเราเห็นถูกใจไปหมดเลยเราเวลาเขาเอาอะไรมาตัดแปะอย่างที่พี่ป้อมว่าเรายังไม่ทันอ่านเราก็แชร์ไปแล้วอันนี้เป็นข้อที่พี่ป้อมบอกว่า ควรระวัง นี่ไงอันนี้เป็นตัวอย่างว่าไม่ควรทำต้องเข้าไปอ่านก่อน นะครับต้องเข้าไปอ่านก่อนว่า ลองพวกเราลองดูนะครับว่า พฤติกรรมที่เราใช้กันอยู่เนี่ยก็คือว่า อย่างเพื่อนๆเรานะถ้าเรามีความชอบเขาเนี่ยเขาโพสอะไรอะไรเราจะกดถูกใจบางทีเราไม่ทันเห็นภาพเลย <laughs> กดถูกใจแล้วบางทีของกินเนี่ยเราไม่ชอบเลยเราไม่ชอบกินเนื้อเขาโพสเนื้อมาเราก็กดถูกใจมันก็ ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ <laughs> นะครับก็อย่างเงี้ยผมจริงแล้วคิดว่ามันอย่างที่พี่ป้อมบอกว่าอาจารย์ป้อมบอกว่าหรือว่าคุณชุตินทาบอกว่าควรจะมีวิจารณญาณวินิจฉัยของเราเองนะฮะเราอาจจะมีชุดข้อมูลไม่ลึกเท่าอาจารย์ป้อมนะฮะแต่ว่าขอให้มีสติในสติสัมปชัญญะแล้วก็มีปัญญาในการที่บอกว่าจะกดไลค์จะแชร์อะไรเนี่ยขอให้เข้าไปอ่านก่อนมันจะกลายเป็นไฟลำต้นหรือว่าคนอื่นที่เขาเห็นว่าเราไปแชร์ก็อาจจะคิดว่าเรามีความคิดเห็นเช่นเดียวกับสิ่งที่เรากดไลค์หรือว่าเราไปแชร์ก็ได้แล้วก็คือว่า
ครับ
ได้เข้าไปหา fact และเข้าไปมีใช้สติสัมปชัญญะในการที่จะ อยู่ในโซเชียลมีเดียเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ยากอะไรเลยที่เราพูดมาเนี่ยคือในฐานะผู้รับสารเราอาจจะมองในโซเชียลมีเดียเนี่ยในเชิงลบนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าโจทย์มาคือว่าคำถามส่วนใหญ่จะบอกว่ามีข้อพึงระวังยังไงต้องรับมือยังไงแต่ความจริงแล้วมีประโยชน์เยอะ
ครับ ครับใช่
ในวงการสื่อสารมวลชนหรือว่าในการผู้รับสารของเราในมอง user ของ ปัญหาในประเทศของเราที่ได้รับการแก้ไขเนี่ยก็มาจากโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์ก็เหมือนกระจกมีสองด้านเหมือนเหรียญมีสองมุมเหมือนมีดมีสองคมอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้นะฮะแต่ว่าขอให้มีวิจารณญาณแล้วก็มีสติ
ครับ
สัมปชัญญะเท่านั้นเอง
ครับเอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้ ให้เพื่อนๆที่นั่งฟังอยู่ตรงนี้นะครับช่วยกันถามคำถามวิทยากรที่อยู่ข้างบนเวที3ท่านเนี่ยครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมจะเป็นอาจารย์ก็ได้นะครับช่วยกันเพราะช่วงนี้เราจะมีเวลาเหลืออยู่ครับ